พรหมาจะมหาเทวา
สวัสดีพี่น้องนะครับโซเชียลนะครับวันนี้เรื่องเล่าลุงของเก่าก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นลุงของเก่าสามชัยพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับฮานอยวันนี้ ก็แนวทางแบ่งปันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับพี่น้องสูตรก็คือสูตรนะครับมีถูกมีผิด วันนี้นะครับ ลุงลงให้นะครับแนวทางวันนี้นะครับฮานอย สามตัวแตกหรือไม่นะครับเมื่อวานนี้ก็เข้าไปนะครับเกือบแตก สามตัวนะครับ ก็เป็นที่ ลุงลงให้นะครับศูนย์ห้าสองเรา ก็เข้านะครับพี่น้องสองห้านะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วี ไอ พี ก็ให้รูดสามหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ ก็วันพรุ่งนี้หวยลาวนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับแนวทางแบ่งปันพี่น้อง ก็แนวทางนะครับสูตรก็คือสูตรนะครับ ฝากทุกท่านนะครับผู้เข้ามาติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับอย่าข้ามโฆษณา นะครับ กดติดตามกันไว้เพื่อจะได้ไปต่อถึงหวยใหญ่หวยรัฐบาลนะครับพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ในการและสิ่งใดๆก็ตามนะครับแบ่งปันเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณกันในการรับชมพี่น้องฝาก ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผู้ก็มาติดตามนะครับ ชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับไม่เป็นไรนะครับ ก็สำหรับแนวทางวันนี้ ลุงลงให้ก็เพื่อให้พี่น้องเอาไปโปรดใช้วิจารณญาณกันนะครับใช้ดุลพินิจของท่านเองนะครับ วันธงให้นะครับไม่ปักหมุดนะครับหาซื้อกันเองนะครับ ตัวเลขที่น่าจะเป็นเตรียมปากกาไว้นะครับพี่น้องลุงก็ต้องทำก่อนนะครับ เพื่อว่าที่มีขีดให้นะครับเส้นใต้นะครับวันนี้น่าจะแตกนะครับ สามนอยนะครับ เมื่อวานก็เข้าไปนะครับสองห้าห้าสอง ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแนวทางแบ่งปันพี่น้อง ล่างน่าจะเป็นบนน่าจะเป็นนะครับสำหรับวันนี้ สามนอยนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยแนวทางนะครับแบ่งปันพี่น้อง ก็ลุงลงให้นะครับ ขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี ที่ โอนเงิน add ไลน์เข้ามานะครับก็ขอบัญชีหมายเลขบัญชีนะครับใต้คลิป ก็ลุงก็ ให้ไปผู้ที่โอนก็มาทำบุญนะครับก็วันนี้ เป็นวันทอดเทียนรวมนะครับ ที่บ้านนะครับใครจะทำบุญก็ เอาหมายเลขบัญชีมานะครับลุงก็จะลงให้นะครับ <coughs> ส่งไปให้นะครับคนที่ อยากทำบุญครับไม่เกี่ยวกับการว่าท่านจะถูกหรือไม่ถูกนะครับ ทำบุญไว้ก่อน <coughs> ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผู้เข้ามาติดตามนะครับ ไม่มีก็ไม่ อะไรนะครับดูด้านหลังผมก็แล้วกันครับทำอยู่ที่เก่าเหมือนเดิมครับไม่ได้ไปไหนครับที่บ้านนะครับ ไม่มีเสแสร้งไม่ค่อยจะได้ออกข้างนอกนะครับ ก็ทำกันที่บ้านเอากันอยู่ที่บ้านนะครับขอฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วย ก็มาติดตามนะครับ ลุงไม่ได้โม้ไม่ได้โกหกนะครับก็แล้วแต่ท่านนะครับพี่น้องก็มาติดตาม ด้วยความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ความเชื่อส่วนตัวนะครับ ว่ากันไว้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้เข้ามาติดตาม <coughs> ก็แนวทางแบ่งปันนะครับวันนี้เดี๋ยวลงให้หวยลาวด้วยนะครับ ก็สำหรับหวยลาวตัวเลขที่น่าจะเป็นน่าจะแตกนะครับสำหรับวันนี้ก็ ก็เดี๋ยวลุงลงให้นะครับก็เด็ดเน้นให้เลยนะครับวันที่เจ็ดวันพรุ่งนี้หวยลาววันจันทร์นะครับ แนวทางก็แบ่งปันเช่นเคยนะครับพี่น้อง ตัววิ่งตัวโลดสี่ตัวนะครับ สำหรับหวยลาวนะครับ ก็จะฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผู้ก็มาติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับ ก็มาติดตามนะครับน่า จะสามตัวแตกหรือไม่นะครับ ก็ลุงต้องทำสูตร นะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรเรานะครับก็ วันพฤหัสก็เข้าไปวันนี้บุกเข้ามาใหม่นะครับมาติดตามก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ เพื่อจะได้ไปต่อนะครับ ติดตามกันไว้ไม่เสียรู้ไว้ใช่ว่าไม่เสียหลายนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผู้เข้ามาติดตามนะครับ แนวทางก็คือแนวทางนะครับแบ่งปันพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี กันไว้นะครับ ก็ลงลงให้นะครับเพราะมีเวลาก็จะไม่ค่อยจะได้ลงนะครับถ้าทำงานก็ยุ่งนะครับ ก็ลงให้เช้าวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าลุงของเก่าไม่ว่าจะเป็นลุงของเก่าสามชัยก็ดีพี่น้องกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ผู้ก็มาติดตามนะครับสำหรับวันนี้แนวทางแบ่งปันเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้อง ก็ลงนำแนวทางสิ่งที่ดีๆนะครับ ให้พี่น้อง <coughs> มาติดตามกันไว้ หวยใหญ่วันที่สิบหกเข้าไปดูที่น้ำตาเทียนนะครับหยดน้ำตาเทียนเข้าสี่งวดแล้วนะครับ ไม่ได้โม้นะครับเรื่องจริงไม่ได้ยิงนิยายด้วยนะครับฝาก เอฟ ซี เอาไว้ ทุกท่านนะครับ เข้าไปชมกันนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ไว้เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันเท่านั้น ก็สูตรก็คือสูตรนะครับพี่น้องมีเข้ามีหลุด ก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะล็อกหรือจะอะไรยังไงก็เข้านะครับสำหรับงวดนี้ ผมก็แบ่งปันนะครับพี่น้อง บนล่างนะครับ <coughs> ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ
ปารยติ พรหมา
ผู้เข้ามาติดตามนะครับพี่น้อง
ภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภ ภวันตุเม
ด้วยความยินดีที่พี่น้อง add ไลน์นะครับ เข้าหมายเลขบัญชีนะครับใครจะทำบุญฝากเป็นสะพานบุญให้นะครับ ลุงของเก่าสามชัยพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้เข้ามาติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวลุงลงให้เลยนะครับ วันนี้นะครับ <coughs> ลาวและฮานอยนะครับพี่น้อง <coughs> วันที่หกกคหกสามตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับ
ปารยติ
<coughs>
เทวาอภิลา
อ๋อเหนียว <coughs>
มหาปุญโญ
วันที่หกกยหกสามนะครับฮานอยตัวรูดนะครับมีหกมีห้านะครับ มีแปดนะครับรูดหกรูดห้ารูดแปดนะครับวันนี้น่าจะเป็นที่สามหกศูนย์ หกศูนย์ศูนย์หกนะครับล่างสี่หนึ่งหนึ่งสี่เม็ดเดียวนะครับตัวเด็ดเน้นให้นะครับเก้าเจ็ดหก เจ็ดหกหกเจ็ดนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ห้าสี่สี่ห้าเม็ดเดียวล่างนะครับพี่น้องฝากกันไว้วันนี้แนวทางนะครับ เจ็ดแปดสามแปดสามสามแปดบนนะครับล่างแปดสองสองแปดเม็ดเดียวนะครับ สามหน่อยก็แล้วกันนะครับวันนี้หกชุดหกชุดนะครับเก้าชุดหก สามตัวคู่โต๊ดนะครับ สามชุดนะครับพี่น้องฝากกันไว้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านผู้เข้ามาติดตามนะครับแนวทางก็แบ่งปันเท่านั้น ใช้ดุลพินิจพี่น้องเองนะครับไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ สำหรับหวยลาวนะครับพี่น้องจดกันไว้นะครับวิ่งสี่รูดศูนย์รูดสาม รูดเจ็ดนะครับ ตัวเลขที่น่าจะเป็นหวยลาววันจันทร์นะครับหกสี่ศูนย์ หกสี่สามนะครับหกสี่เจ็ด เจ็ดสี่ศูนย์นะครับเจ็ดสี่สามเจ็ดสี่เจ็ดนะครับ สองตัวบนเม็ดเดียวนะครับสี่ศูนย์ สี่สามสี่เจ็ดนะครับ
นะโมพุทธายะ
ล่างห้าหกหก ห้าหกห้าเจ็ดห้าสามนะครับพี่น้อง น่าจะเป็นนะครับไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดนะครับพี่น้อง ใช้ดุลพินิจของท่านเองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้อง สำหรับฮานอยวันนี้ ก็วันที่หกนะครับ หกสามฮานอยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแคปหน้าจอนะครับพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี กันไว้นะครับทุกท่านนะครับผู้เข้ามาติดตามนะครับ ก็แนวทางแบ่งปันนะครับพี่น้องฝากกันไว้นะครับตัวเลขที่น่าจะเป็น ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ใต้คลิปคอมเมนต์นะครับดีอะไรยังไงนะครับฝาก คุยกันได้นะครับพี่น้อง สิ่งที่ดีๆนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็สำหรับหวยลาวก็มีประมาณนี้นะครับฝากกันไว้นะครับพรุ่งนี้ฮานอยนะครับ สามตัวสองตัวบนล่างนะครับจอเด็ดเน้นให้นะครับ ก็แนวทางแบ่งปันพี่น้องฝากกันไว้แคปหน้าจอนะครับสำหรับหวยลาววันจันทร์พี่น้อง ขอให้พี่น้องผู้เข้ามาติดตามนะครับจงโชคดีนะครับสำหรับวันนี้แนวทางแบ่งปันก็มีประมาณนี้ ลุงลงให้นะครับ ขอพี่น้องผู้เข้ามานะครับขอให้จงโชคดีนะครับ นะชาลิติเอหิมะมะสาธุ สวัสดีครับ
โยพุทธัสสะ